<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ารับชมในขณะนี้ค่ะ เออสาวน้อย มาดูสาวน้อยของเรานะคะ กินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้ว ลองเอาใส่มือเขาได้เขาเอาใส่ปากเองเขา อ่ะกินกล้วยหัดกินกล้วยเขาเขาจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่คายเอาเออกินเอาแตะน้ำเออ หัดกินอย่างนั้นก็ได้ลูกแล้วก็คายเอาตะน้ำดูดตะน้ำเอาตัว เออดูค่ะดูเออ หนูจะหัดกินแล้ว เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวทีละนิด เคี้ยวทีละนิดก่อนแล้วก็คายลูก เอ๊ดูทำดูทำหวานหวานหวานหนูหวานไหม อ่ะ อ่านั่นแหละเขาก็คายอย่างนั้นแหละ พอแล้วพอแล้วเอาให้แม่จ๋ากินพอแล้ว
ยังกินได้ไม่เยอะ
ยังไม่เยอะเดี๋ยวท้องเดี๋ยวจะเจ็บท้อง ต้องเอามาหาหิงได้
ยังเน้นกินนมอยู่ใช่ไหม
เอาแม่แม่จ้ายังกินนมอยู่เลยหนูกินนมอยู่ แต่ก็อยากขออย่างเดียวนั่นแหละหนูกินได้นิดเดียวลูกหนูกินได้ไม่เยอะลูก ไอ้บัว นี่ค่ะ มีพี่ๆเข้ามา เห็นแล้วเห็นแม่จ๋าแล้วไหนมาเล่นด้วยกันก่อนเล่นทรายก่อนเร็วเล่น ทรายหนูอย่าในทรายเล่นทรายตักทรายก่อนเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแกล้งแม่จ๋า ดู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  อย่าเอ๋ อาจารย์เอ๋ ใช่ เฮ้ยเอาดินทรายมาเล่นกันทำไมเอาดินทรายหายเลยเลยมามามาเอาทราย ตักทรายแล้วตักทรายแล้วบัวมา บัวมาบัว บัว บัวมานี่แล้ว ไล่ได้ก็เอาดินทรายมาเทให้เจ้าเออเห็นแชะ อยากอยากเล่นดิน เอาออก กินไม่ได้หรอกกินไม่ได้ มาแล้วมาลูกหลานแล้ว อ๋อก็เป็น เดี๋ยวแม่จ๋าเดี๋ยวถ้ามาหาหิงให้อีกเดี๋ยวลูก กินได้แค่พอประมาณเข้าใจบ่ลูกหล่ะอืม อืมเออดูโขนโขนเนาะ สายนะ สายหน้าสายตา ให้เขาดึงกินเองเขา ขอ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  แต่ของเขียวเว่าท่านมีฟันเลยลูก
สี่เดือนกว่า
เออเพิ่งจะสี่เดือนเองลูก
ฟันจะขึ้นกี่เดือนอ่ะ
ฮะ
ฟันจะขึ้นตอนกี่เดือน
ขึ้นงอกเรื่อยๆตอนนี้ก็มีแล้วแต่ว่ายังไม่เยอะ เห็นไหมพอเคี้ยวเคี้ยวเขาก็จะออกแบบนั้นแหละ
ผมผมมันหวาน
อมอมเอาพอแต่ได้เป็นน้ำก็คายทิ้งขึ้น ให้สาวหน่อยเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ขาวตาเหลือก เออ
กัดมือ
จำได้ไหมน่ะ มาส่งกล้วยแต่หน่อยๆจนสี่เดือนแล้วเนี่ย
จำได้ได้
จำได้จำกินเอา กินดูดแตะน้ำแล้วก็คายทิ้ง ดูดแตะน้ำแล้วก็คายทิ้ง นี่รับแขกใบบัวรับแขกแล้ว
อ้าว
ฟันมีแล้ว
ระวังระวังกัดมือ
มันกัดมือเป็นแล้ว มีฟันแล้ว หนูจ๋ามีฟันแล้วจ้า ฝนก็มาดูดูฝนน่ะ
ตอนนี้มีแค่สองตัวนี้เหรอ
นู่นตัวข้างหลังก็อยู่ข้างนอก ดูทำ
พยายาม
ทำอะไรเนี่ย มาหลบ
พยายาม
นะ กินยาแล้วมากินยาแล้วพี่มอดเอายาให้แล้ว
กินได้ไหมพี่กินยาได้ยัง
ทีละเส้น <laughs>
เคี้ยวได้
ยับจับจับแล้วก็กินแต่น้ำแล้วก็ดูดเหมือนดูดน้ำแล้วก็คายออก ตอนนี้ไม่กล้ายังกลืนอะไรดอก
อันนั้นอะไรอ่ะ
ไหน ย่า
เห็นมันเลื่อมเลื่อมนึกว่าเป็นกระถาง ตรงน้ำ
อืม เอ้า
ทำอะไร
<laughs> อยากออกมาหา
พยายามจะมุด
เออ
นึกว่าตัวน้อยๆหรอฮะ
<laughs> อยากออกมาหา
เห็นมันมีช่องอยู่
ตัวเองตัวเองจะมุดยังไงลูกหนูจะมุดดูหุ่นตัวเองที่นั่นน่ะโอ้ย นอ
มันจะออกได้มันออกได้อยู่นะมันมีช่อง
เออ ออกได้ละขาเนี่ย
พูดออกมา
<laughs> ถ้าไม่มีเหล็กเส้นนี้นะออกแล้วนะ เอาเอาปากคาบขยับออกเอง ขยับฉลาด เอาล็อกไว้ <laughs> นี่แหละเนี่ยก็จะทำเงี้ยมันก็จะขยับออกใช่ไหม ดูค่ะเด็กอยากจะออกคอกดูค่ะโอ้โหอยู่ค่ะ เด็กอยากออกคอกค่ะ
ทำตัวผอมๆก่อนเร็ว
ต้องลดหุ่นเด้อหรอกเด้อ
ทำตัวน้อยๆก่อนจะออกได้
ลดหุ่นก่อน ลดหุ่นก่อนลูกลดหุ่นก่อน
ทำตัวน้อยๆก่อน
ฮิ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  เด็กอยากออกคอกค่ะดูดูดู ดูเอาจะทำวิธีไหนเอาเอาจะทำวิธีไหนเอา เอาจะทำวิธีไหนเอา ฮะฮะทำวิธีไหนเอาเอา ฮะเฮ้ยเฮ้ยจ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวไงไลน์มาเด้อจ้าจ้า ตึงกุยตึงกุยตึงกุย ตึงกุยตึงกุยดูค่ะแม่แม่เด็กอยากออกคอกค่ะแต่ออกได้ขาเดียว ออกได้ขาเดียว เอ้าแม่ก็ช่วยเหลือไม่ได้เด้อ เออพี่มอสทำไมไม่ให้หนูออกมาวะ พี่มอสจ๋าดูค่ะ ออกขาเดียว ฮะฮะ มาทางนี้มาทางนี้แล้ว ใบบัวมาแล้วใบบัวมาแล้ว ใบบัวมาแล้วใบบัวมาแล้ว จ้าเอ๋ เออ จ้าเอ๋โอ้จุ๊บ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  ใบบัวจ้า ใบบัว อาการเด็กอยากออกคอกนะคะดูค่ะโอ้ย เออเด็กอยากออกคอกเมื่อเช้าแม่ก็พาไปทุ่งหญ้ามาแล้วเด้พี่มอสพามา มาจากทุ่งหญ้าแล้วเด้ลูก ไหนแม่ขอตรวจฟันหน่อยโอ้มีเริ่มมีฟันแล้วค่ะ เริ่มมีฟันแล้วนะคะ อาปากก่อนอาปากให้แม่จ๋าดูหน่อยเร็วเร็วเร็ว เร็วอาปากก่อน อ่า หนูมีฟันแล้วนะคะหนูฟันงอกอีกแล้วค่ะ คุณหมอขอตรวจฟันหน่อยค่ะอาอาปากก่อนลูก อ่ะบอนสูงบอนสูงบอนสูง บอนสูงอาปากคุณหมอตรวจฟันก่อนเร็ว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  จ้าเอ๊ะ เฮ้ อาจ้าเอ๊ จ้าเอ๊ อาจ้าเอ๊อาปากมาเร็ว หืมจ๋าตุ๊ตะ อาตุ้มมัมอาตุ้มมัมเอากินหญ้ากินหญ้ากินหญ้า อากินหญ้าโชว์หน่อยอากินหญ้าโชว์หน่อยเร็วกินหญ้าโชว์หน่อยเร็ว กินหญ้าโชว์หน่อยเร็ว เฮ้ย ตึงกุยตึงกุย ตึงกุยนมหน่อยนมหน่อยนมหน่อยผู้ไหลนี่ อืม อยากจะปีนคอกออกมาเล่นด้วยกับแม่ อืม เพิ่งเข้าไปเมื่อตะกี้นี่เองลูก เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ค่ะ ไหนแอบถ่ายขึ้นก่อน จ้าเอ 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 เฮ้ยเอ๊ะ ไหนไหนลูก จ้าเออ่ะเล่นดินเล่นดินกันไหมจ๊ะ อ่ะเล่นดินกันไหมจ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะครับอุ๊บอืม อ่ะแม่กลวยดินให้อ่ะ อ่ะเล่นดินเอ้าอ่ะเล่นดินทรายแล้ว ดินทรายดินทรายดินทราย ดินทรายดินทรายดินทรายอ่ะเข้าไปโกยช่วยแม่ โกยช่วยแม่เข้าไป อ่ะ โกยเข้าไปเออ แม่ดึงดินให้อ่ะช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันอ่ะเออ อึ๊บอืม จุ่ม ฟิว เล่นดินนะเอาเขี่ยช่วยแม่เขี่ยช่วยแม่ เขี่ยดินช่วยแม่จ๋าเออฟิว ชอบเล่นดินทรายเด้อค่ะ มันสูงมันสูง มันสูง เอาดินใส่ปาก ช่วยแม่กวยดินไป เอาไปใส่เอาไปให้แม่หวานแม่ใบเตยด้วย ปุ๊บ อ่ะ ดึงไป โกยไป เอ้าเออ เอาเข้าไป อึ๊บอืม อึ๊บ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเอาดินใส่หัวอีกแล้ว เอาดินใส่หัวอีกแล้วสาวน้อย อึ๊บอืม อืม อืม ไปค่ะ โกยดินใส่แม่ แม่จ๋าก็เหนื่อยเหมือนกันเด้นี่เนาะ เอาดินออกเข้าไปให้เล่น อ่ะ อ่ะอ่ะ สนุกไหมสนุกไหมได้เล่นดินทรายสนุกไหมคะเออเออหนูชอบสิ่งนี้หนูชอบเล่นนี้เออเออตะกุยใหญ่เลยเอาเออ เออตะกุยใหญ่เลยฟิว โอ้โบนใส่หัวอีกแล้ว ฟิว <laughs> เออ ดูค่ะ เด็กน้อยกระดินทรายนี่ชอบจริงๆนะคะ เดี๋ยวแม่มีคะแนนอีกแล้วแม่ก็จะซื้อมาใส่ให้อีกเด้อลูกเด้อ ใส่ดินทรายอีกเด้อลูกเด้อ ฝากแม่แม่ทุกท่านเมตตาใบบัวด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบเตยแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะสิบโมงเช้าค่ะวันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ